ชิวหน้างานสร้างตรงรุ่นโดน เนื้อแผ่นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่แท้สนิมไม่ขึ้น เนื้อแผ่นเป็นงานเลเซอร์สล็อตโลโก้ตัวหก หูยกชิวแยกเป็นสองชิ้นสล็อตได้เพื่อรับชิวได้หลายรูปทรง ยึดฐานทรง อาร์ สาม ยึดได้ทั้งขาสั้นและขายาวเลยครับสวยงามมาก ใครสนใจก็ร้าน Bbikeshop เลยครับ อันนี้ไม่มีขายทั่วไปครับ